สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรัก ชาแนลค่ะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องมีข่าวคราวนะคะ ของน้องยูริโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง มาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ ล่าสุดนะคะเนาะทางน้องยูริค่ะพี่น้อง เพิ่นได้ดีดกีตาร์ค่ะร้องเพลงให้คุณยายฟังนะคะ พี่น้อง แล้วก็คุณยายนะคะนั่งฟังกินข้าวไปนำโอ้ย เป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้อง ชาวเน็ต FC เห็นแล้วนะคะ เบิ่งแล้วโอ้ยข่อยน้ำตาไหลไปนำเพิ่นว่านะคะเนาะก่อนสิมาฟังคลิปค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ก่อนเด้อว่าชาวเน็ต FC สิบอกว่าจังใดค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่า โอ้ยน้องยูริเอ้ยว่าซั่นเอื้อยเทิงเบิ่งเจ้าเทิงไห้เทิงฮ้องไห้เพิ่นว่านะคะเนาะน้ำตาไหลเลยว่าซั่นคันข่อยเป็นยายข่อยก็สิกินเทิงกินเทิงไห้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนของน้องยูริร้องเพลงให้คุณยายฟังกันจ้า
ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายทีบ่มีท้อห่างยายไกลบ้าน มีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นมไต่ฝันจนถึงวันรอยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางดนให้ทุกก้าวฝ่าไปมีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมา เหมือนเทวดา เปิดทางให้
เป็นจังใดค่ะ เบิ่งคลิปน้องยูริร้องเพลงให้คุณยายฟังแล้วเป็นจังใดค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะ เพิ่นบอกว่าจังใดนะคะเนาะ เพราะมากไม่เคยติดตามน้องเลย เห็นคลิปนี้หลงรักน้องยูริแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง
กินข้าว
ป๊าดน้ำตาไหลแล้ว
หลายๆเด้อยาย
เพราะมากค่ะ น้องยูริกำลังใจว่าซั่นค่ะพี่น้อง
สิได้แข็ง แรง
แม่แม่ FC ต่างเขามาให้กำลังใจน้องยูรินะคะ น้องยูรินะคะร้องเพลงอยู่เฮือนค่ะ พี่น้องให้คุณยายได้ฟังนะคะเนาะชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วค่ะ ต่างน้ำตาไหลไปตามๆกันจ้ะมาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ พี่น้องบอกว่าเมื่อก่อนผมเฉยๆกับน้องคนนี้ว่าสั่นเพิ่นว่า แต่พอเห็นขึ้นร้องเพลง หลวงพ่อพระไสยของพี่บอยผมประทับใจมากๆว่าสั่นค่ะพี่น้อง พัฒนาตัวเองได้เร็วหลายว่าสั่นค่ะ จาก FC นะครับนะคะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นว่าลูกหลามาเฮ็ดให้ซึ้งใจแล้วบาดนี้ นะคะ โอ้ยสิไหนำเพิ่นว่านะคะเนาะ เอาคือไหนำเพิ่นว่า คุณยายกินข้าวแซ่บบ่น้อซึ้งจนจุก เป็นคลิปที่ประทับใจว่าซั่นค่ะพี่น้อง น่ารักมากๆนะคะ ยายชื่นกินข้าวแซ่บเลย มีหลานชายร้องเพลงให้ฟัง คือสิกินข้าวแซ่บคักเนาะยาย หลานน้อยมาร้องเพลงกล่อมยายกินข้าวว่าซั่นค่ะพี่น้อง คือสิภูมิใจหลายเลยเพิ่นว่า ยายกินข้าวนำแน่ จุกคำข้าวไปด้วยสะอื้นตามเพิ่นว่านะคะเนาะ เดินทางปลอดภัยครับยาย น่ารักมากๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง น่ารักปลื้มใจแทนเด้อยายเอ้ยว่าซั่นบักหลาเก่งคักเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตอนนี้น้องยูรินะคะโตเกียวมิวสิกนะคะเนาะเพิ่นก็เป็นพระเอกหมอลำค่ะพี่น้องของวงโตเกียวมิวสิกเด้อนะคะกลับบ้านมาเพิ่นก็ได้มาร้องเพลงให้คุณยายฟังนะคะชาวเน็ต FC เห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาไหลค่ะพี่น้องรวมถึงนะคะแอดมินได้เห็นแล้วก็น้ำตาไหลคือกันล่ะค่ะพี่น้องปลื้มใจคักเพิ่นนะโอ้ยซึ้งเด้บักหลาสะอ่อนหลานชายเพิ่นว่าเยซื่นเพิ่นว่าน้ำตาไหลได้ยินเพลงนี้นะคะพี่น้องยายฟังหลานร้องเพลงพร้อมกินข้าวไปนำฟินหลายๆค่ะพี่น้องอย่าว่าแต่พี่น้องฟินเด้อนะคะเนาะแอดมินเห็นแล้วก็ยังโอ้ยน้ำตาไหลซึ้งใจแทนคุณยายเนาะค่ะเนาะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง ยายชื่นกินข้าวได้เยอะแน่ๆว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นว่านั่งกินข้าวฟังเพลงนะคะ หลานชายคุณยายคือสิไห้นำหมายถึงข่อยเด้อว่าซั่น FC ว่าเหมือนยายเล่น MV ให้เลยว่าซั่นคือจังทางยูรินะคะพี่น้องดีดกีตาร์นะคะเนาะทางคุณยายนั่งกินข้าวนะคะเนาะคือจังคุณยาย แสดงมิวสิกนำนี่ล่ะเพิ่นว่านะคะเนาะมาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ พี่น้องฮู้บ่ว่าคลิปนี้นะคะ หลังจากที่น้องยูริลงคลิปไปแล้วค่ะพี่น้องคอมเมนต์นี้นะคะเนาะตอนที่แอดมินเขาไปเบิ่งนะคะ800กว่าคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้มีความยาวอยู่ประมาณ2นาทีครึ่งค่ะ แต่ว่าชาวเน็ต FC เฮามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องยูริหลายหลายค่ะพี่น้องป่านนี้ก็อยู่ที่ประมาณ900คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะมาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้องมื้อนี้อาจสิอ่านคอมเมนต์บ่หมดเด้อมาอ่านคอมเมนต์ฟังนะคะพี่น้อง คันบ่หมดหรือบ่ได้อ่านคอมเมนต์ไผก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อค่ะเด้อมาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากร้องเพลงให้ยายฟังอิจฉายายมีหลานชายน่ารักมากกินข้าวมีนักร้องดังมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังจ้า นะคะยายชื่นกินข้าวแซ่บเนาะหลานชายร้องเพลงให้ฟังโอ้ยน้ำตาแม่ไหลว่าสันค่ะ ลูกชายคือตาฮักแท้น้อร้องเพลงให้คุณยายฟัง คุณยายคือสิดีใจหลายๆเพิ่นว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง ร้องได้ดีมากครับ เนื้อหาบอกเลยว่าซึ้งเกินคำพูด เพราะมากๆ เพิ่นว่าน้องยูริทำไว้ดีมากนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฟังวนอยู่สี่ห้ารอบพุ้นค่ะพี่น้องนะคะ ซึ่งเสียงน้องนี่ดีมากๆค่ะ หลานเฮ็ดได้แล้วเด้อยาย ยายก็มานั่งกินข้าวให้กำลังใจหลานอยู่ข้างๆเนาะค่ะเนาะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมา หลายๆคนนะคะก็บอกว่าคุณยายกินข้าวแซ่บบ่ หลานมาร้องเพลงสู่ฟังนะคะ ม่วนคักเก่งคักบักหล้ายายกินหลายๆเด้อ สิได้แข็งแรงว่าซั่น คิดฮอดยายเด้นะคะ หลายคนนะคะที่มาทำงานอยู่ในเมืองกรุงนะคะ พี่น้อง เห็นคลิปนี้แล้วล่ะคิดฮอดยายเนาะค่ะ ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะ น้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะ หลายๆคนบอกว่า เอ้า ข้อยฟังไปแล้วน้ำตาข้อยคือไหลเนาะบาดนี้ ซึ้งแฮง ภูมิใจแฮง ภูมิใจนำยายเด้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอบอุ่นน่ารัก ยายมีหลานที่เก่ง ม่วนหลาย ดีใจนำยาย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งนะคะเนาะ น้องยูริก็เป็นเด็กที่น่ารักกตัญญูค่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางน้องยูริกะกลับบ้านเนาะ ก็เลยได้มาร้องเพลงสู่คุณยายฟังนะคะ นี่เสียงน้องร้องสดจริงๆเหรอคะ ปานอยู่ในห้องอัด เพิ่นว่า แม่นค่ะน้องร้องสดค่ะ ร้องให้คุณยายได้ฟังนะคะเนาะ ม่วนหลายยูริเอ้ย น้ำตาไหล เพิ่นว่า เอกลักษณ์ของแขน้อย ร้องเพลงชัดถ้อยชัดคำ อิ่มเต็มปอด ไม่ต้องลุ้น ว่าซั่น เห็นแล้วก็ซึ้งใจแทนน้องนะคะเนาะ ปลื้มแทนหลายๆ เพิ่นว่านะคะเนาะ ดีใจนำคุณยาย เพิ่นว่านะคะเนาะ น้องเสียงดีอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้แอดมินก็นำคลิปนะคะ ที่น้องยูริร้องเพลงให้คุณยายได้ฟังค่ะพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆเด้อยายเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องยูรินะคะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันค่ะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากคอมเมนต์นะคะ เข้ามาฟังใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ปกติสิได้ยินแต่เสียงนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ เป็นวันหยุดของแอดมินค่ะ ก็เลยได้มาบันทึกคลิปนะคะ ให้พี่น้องได้เห็นว่า โอ้ย ได้ยินแต่เสียง มื้อนี้ได้เห็นหน้าแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องสำบายดีทุกคนเด้อ